เมื่อเป็นผี มีเหตุให้ ได้รับทุกข์ ขาดความสุข ทุกข์ระทม ตรอมตรมเศร้า เมื่อเป็นคน สร้างกรรมชั่ว หลงมัวเมา ไม่ขัดเกลา กิเลสให้ ใฝ่ทางดี เมื่อตายไป ไม่พ้นกรรม ซ้ำจำต้อง บ้างลอยล่อง บ้างไร้ญาติ ขาดราศี ต้องทนทุกข์ ทรมาน ตามราวี แม้นเป็นผี ยังทนทุกข์ ขอส่วนบุญ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับรายการนิทานธรรมกรรมลิขิตกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮียแฮกจะมาเล่าเรื่องที่เขียนจากประสบการณ์จริง โดยท่านอาจารย์ทอเลียงพิบูลย์ ในหนังสือกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพื่อเตือนสติให้กับทุกท่าน ไม่หลงทำบาปสร้างกรรมชั่วให้เกิดขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิต ทั้งในชาติปัจจุบัน และอนาคตชาติ สำหรับเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า ขอส่วนบุญ ขอเชิญรับฟังกันได้ ณ บัดนี้ เมื่อปลายเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ก่อนจะขึ้นปีใหม่ คุณนายกฐินกุยกานนท์ เจ้าของยาสีฟันวิเศษนิยม ได้มาหาข้าพเจ้าที่บ้าน ได้สนทนากันถึงเรื่องต่างๆ ทั้งอดีตและปัจจุบัน ตอนหนึ่งได้เล่าถึงเรื่องคุณพ่อ หลวงแจ่มวิชาสอน แจ่ม นิยมเหตุ ครั้งยังรับหน้าที่เป็นครูสอนโรงเรียนมัธยมวัดนวลนรดิศ ครั้งนั้น คุณนายกฐินกุยกานนท์เล่าว่า คุณป้าแพรแต้ประวัติ พี่สาวคนโตของคุณพ่อ มีเรื่องแปลกประหลาดมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นกับคุณป้าแพร คุณพ่อเล่าให้ฟังภายหลังว่า พอตกถึงกลางคืน จะมีวิญญาณเข้ามาสิงคุณป้าแพร แล้วบอกว่า เป็นญาติของคุณพ่อที่ได้ตายไป ได้รับความลำบากแสนสาหัส จึงเข้ามาสิงคุณป้า เพื่อขอให้คุณพ่อแผ่ส่วนกุศลไปให้ ทั้งบอกชื่อบอกเสียง ก่อนตายเคยเป็นญาติฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ แต่การเข้าสิงนั้นมิใช่คืนสองคืนเท่านั้น มีการติดต่อกันแทบทุกคืน วิญญาณนั้นมิใช่วิญญาณเดียว วิญญาณที่เข้าสิงนั้นไม่ซ้ำกันเลย เหมือนจะรอคอยคิวเข้าสิงกันอย่างยาวยืด มีวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากได้รับความลำบาก บางวิญญาณพอเข้ามาก็สะอึกสะอื้นรำพันรำพึง ให้รู้ถึงความยากลำบากที่อยู่ในยมโลก ได้รับทุกข์ที่ตนเองไม่สามารถจะทนได้ ซ้ำไม่มีโอกาสจะได้ไปผุดไปเกิดให้พ้นทุกเวทนา ผู้ที่จะช่วยได้ก็เห็นจะมีคุณพ่อดิฉันคนเดียว จึงได้พากันมาขอส่วนบุญ เวลานั้นดิฉันยังไม่เกิด ได้ยินได้ฟังจากข้อบอกเล่าของคุณพ่อคุณแม่ ภายหลังและจากญาติผู้ใหญ่ ขณะนั้นท่านรับราชการเป็นครูสอนธรรมดา อยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดนวลนรดิศ เมื่อมีวิญญาณพวกญาติญาติมาสิงคุณป้าแพรแต่ละคืนไม่ซ้ำกัน ล้วนแต่มาขอให้คุณพ่อช่วยให้พ้นทุกข์ คุณพ่อได้พิจารณาเห็นว่า พวกวิญญาณของพวกญาติทั้งหลาย มีการเชื่อมั่นว่า ท่านสามารถจะช่วยให้พ้นทุกข์พ้นร้อน ก็ได้รับปากว่าจะช่วยเท่าที่จะช่วยได้ เวลานั้น คุณพ่อได้ทำการสมรสกับคุณแม่ ได้ยังไม่ครบหนึ่งปี คุณพ่อตกลงกับคุณแม่ว่า จะอุปสมบทเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้พวกญาติ ที่มาขอให้ช่วย คุณแม่ก็มีความยินดีด้วย คุณแม่ได้ทำการสมรสกับคุณพ่อเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นางสาวผิน นิงสานนท์บุตรสาว หลวงพินิจโภคากร คุณพ่อได้ตกลงใจเข้าอุปสมบทเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่วิญญาณญาติๆที่ได้รับความทุกข์ยากลำบากจะได้พ้นทุกข์ไปผุดไปเกิด เมื่อวันอุปสมบท คุณป้าแพรแต้ประวัติ ผู้อุ้มไตรครองด้วยหน้าตาอิ่มเอิบ จิตใจผ่องใสผิดปกติธรรมดา เมื่อได้เวียนโบสถ์สามรอบแล้ว ตอนที่จะเข้าไปในโบสถ์ คุณป้าร้องขอให้ใครมาช่วยรับไตรครองของนาค เข้าไปในโบสถ์ด้วย เสียงบอกว่าเข้าโบสถ์ไม่ได้ ทันใดเมื่อมีผู้มารับไตรเข้าไปในโบสถ์แล้ว คุณป้าแพรก็รู้สึกตัว แต่ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ตัวเองก็ไม่รู้ว่าได้ทำอะไร ในเวลาอุ้มไตรเดินรอบโบสถ์ ก็ไม่รู้เรื่องอะไร แสดงว่าระยะที่อุ้มไตรเวียนรอบโบสถ์นั้น คุณป้าไม่รู้สึกตัวเลย มารู้สึกตัวเอาภายหลัง ทำให้คิดว่า ผู้ที่อุ้มไตรนั้นคงจะเป็นวิญญาณญาติผู้ใหญ่ของคุณพ่อ เข้ามาสิงอยู่ตลอดเวลา เพราะแสดงความปีติยินดีอิ่มเอิบในส่วนกุศลอันนี้ แต่เมื่อนาคเข้าโบสถ์แล้ว วิญญาณก็ไม่สามารถเหยียบย่างเข้าไปในโบสถ์ได้ จะเป็นเพราะเหตุใดไม่มีใครรู้ คุณพ่อได้อุปสมบทจำพรรษาอยู่ที่วัดสังกระจาย คลองบางกอกใหญ่จังหวัดธนบุรี สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เป็นองค์พระอุปัชฌาย์ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เมื่อเข้าปฏิบัติในทางพระ ก็ได้เล่าเรียนศึกษาหลักธรรมปฏิบัติด้วยศีลบริสุทธิ์ ทำสมาธิจิตใจสงบ แผ่ส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้รับส่วนกุศลทั่วถึงทุกวิญญาณ ต่อมาคุณป้าแพรก็มีวิญญาณมาเข้าสิงอีก บอกว่า พวกญาติเหล่านั้นได้พ้นทุกข์ไปหมดแล้ว ขอโมทนาสาธุในส่วนกุศลนี้ด้วย แต่นี้ต่อไปไม่ต้องมารบกวนอีก ตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีวิญญาณมาสิงคุณป้าแพรอีกเลย เมื่อคุณพ่อได้ลาเพศบรรพชิตออกมาเป็นฆราวาส เพื่อเข้ารับราชการตามเดิม เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เมื่อเข้ารับราชการแล้ว ปีต่อมาเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ก็ได้รับประกาศนียบัตรครูมัธยม ปม เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ได้รับยศเป็นรองอำมาตย์ตรีตามลำดับ จนได้เป็นอำมาตย์ตรีมีบรรดาศักดิ์ เป็นหลวงแจ่มวิชาสอน นี่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่านตลอดมา มีชีวิตที่เฟื่องฟูในกิจการค้า มีชื่อเสียงผู้หนึ่งในเมืองไทย มีโรงงานยาสีฟันวิเศษนิยม ข้าพเจ้าผู้เรียบเรียงเรื่องนี้ ได้คุ้นเคยสนิทสนมกับท่าน หลังจากร่วมไปล่องแก่งเที่ยวน้ำตกไซโยก จังหวัดกาญจนบุรี ข้าพเจ้าเป็นเด็ก เคารพท่านเป็นอาจารย์ ท่านเป็นผู้ที่เชื่อหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า ในเรื่องเวียนว่ายตายเกิด ท่านได้ให้เกียรติมาสนทนากับข้าพเจ้าในที่ทำงานหลายครั้ง ได้สนับสนุนในเรื่อง กฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว และได้บริจาคช่วยพิมพ์หนังสือชุดนี้ตลอดมา ทำให้ข้าพเจ้าคิดว่า ท่านที่เชื่อหลักธรรมะ ที่ถูกต้องแท้จริง เชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดตามกฎแห่งกรรม ผู้ใดทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นจะตามสนอง ตายแล้วไม่สูญ บุญบาปมีจริง ฉะนั้น ท่านจะทำอะไร ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่าน มีแต่ความรุ่งโรจน์ตลอดมา เท่าที่เรารู้เราเห็น ฉะนั้น เราพิจารณาหากท่านไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ ไม่เชื่อเรื่องตายแล้วกลับมาเกิดอีก ท่านไม่เชื่อเรื่องบุญบาป ชีวิตของท่านจะประสบความเจริญรุ่งเรืองเช่นนี้หรือ อยากจะพูดว่า ด้วยบารมีที่ท่านได้สร้างสมด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ครั้งหลัง ท่านได้ช่วยเหลือเพื่อนฝูงเก่าๆ คนใดตกทุกข์ได้ยาก ท่านก็ได้ติดตามไปช่วยเหลือ ทั้งบ้านเรือนที่อยู่และการครองชีพ ท่านไม่ยอมทอดทิ้งเพื่อนเก่า เป็นที่ยกย่องของผู้ที่รู้จักคุ้นเคยทั่วไป บัดนี้ แม้ท่านทั้งสองจะได้ลาโลกนี้ไปแล้วตามอายุไข แต่ความดีของท่าน ยังอยู่ในความทรงจำของผู้ที่คุ้นเคยกับท่าน อย่างไม่รู้ลืม ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์ทอเลียงพิบูลย์ ได้เขียนไว้ในเรื่องของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพื่อเผยแพร่ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ได้อ่าน ได้รับฟัง เพื่อเป็นการเตือนสติให้สร้างแต่กรรมดี ไม่ทำกรรมชั่วทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับ บาปกรรมมีจริง นรกสวรรค์มีจริง กฎแห่งกรรมก็มีจริง บุคคลทำกรรมเช่นไร ก็ย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้น ถ้าหากคนเราเกรงกลัวและละอายต่อบาปแล้ว ก็จะไม่ทำกรรมชั่วทั้งปวง ก่อนจากกันวันนี้ เฮียแฮกขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกคน สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังจนจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการ เรื่องเล่านิทานธรรมกรรมลิขิต โดยเฮียแฮกนิทานธรรมกรรมลิขิต กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ